ระ รับศีลจากคณะสงฆ์ และก็ได้ร่วมกันในการกล่าวคำถวาย ช่อฟ้าใบระกาโดยพร้อมเพรียงกัน ครับ ขออนุญาตนิมนต์หลวงพ่อพระมหาสุวิทย์นะครับ เมตตาในช่วงนี้นะครับ กราบอาราธนาหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงครับ พระอาจารย์นิมนต์พระเถระเพิ่มเติมเลยนะครับ
เอา พากันยกดอกไม้
นับเป็นบุญเป็นกุศลของเราชาว ตำบลหนองไฮ จะได้มีโรงอุโบสถ ประจำวัดที่สมบูรณ์อีกวัดหนึ่ง ในเขตตำบลและก็ในเขตอำเภอ แต่วันนี้ในความเมตตาของพระเถระหลายรูปนะ ตามที่ ท่านพระอาจารย์ท่านได้ประชาสัมพันธ์ไปตั้งแต่ช่วงเช้า ไม่ว่าจะเป็นในเขตของจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ และก็อีกหลายจังหวัด ที่ ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเจ้าอาวาสเองก็ดี และก็ท่านที่ ได้เมตตาให้การอุปถัมภ์ อันนี้โดยเฉพาะญาติโยมทั้งต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ ของหลวง วาด และก็หลายท่านได้รับทราบงานบุญนะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้รับทราบว่า ผ่านสื่อโซเชียล ผ่านประชาสัมพันธ์ในเฟซบุ๊กต่างๆ ก็ได้เดินทางมาร่วมบุญเช่นเดียวกัน เดี๋ยวช่วงนี้ จะให้ทางหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูปได้เมตตานำท่านประธานและก็ท่านเจ้าภาพได้ประกอบพิธีในการเจิมในช่วงนี้ก่อนนะครับ
คือรถเครนอยู่สุรินทร์นะตรงนี้ เครนมาจากสุรินทร์เลยเด้ ต้องเอาเฉพาะหน้าไปแล้ว
อันนี้เร็วสุด เร็วสุดละ ต้องพาสันเขาไปเลย บัดนี้ก็ไว้สิละ เคน
กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่
คนเด้อวะ ก็ยังหายคนเด้อหน่อยเว้ย
เอาด้านนู้นก่อนก็ได้เลย
ไปซื้อจากร้านเลย
แล้วก็หาเงินกูซื้อเคนได้หว่าเนาะ
สาธุ สาธุ รับเอาเบิดแหละ
โอ้ เส้นหลาย
เพราะว่าสิยกต้นไม้บ่
แม่น ยกต้นไม้ หาเคน 8 ตันนี่จะพัน มันสิโอ้นี่มันก็เป็นตันเลยโดดนะมันบ่ธรรมดาเลย 35 ตันเพราะว่าคันใหญ่กว่านั้น ก็คือหนึ่งเครนนี่มันต้องยืนเบียดแล้วสร้างเฮานี่มันต้องขึ้นไปเชื่อมมันเทิงนี่มันบ่สามารถไปตกได้ถ้าตกมันนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย เอาให้หลวงพ่อมหาขึ้นก่อนมอดให้หลวงพ่อใหญ่ขึ้นก่อน ครูสอนหนังสือหลวงพ่อเพิ่งมาละมอดนะ ผู้เฒ่าสอนหนังสือกูมา หลวงพ่อมหาเนี่ยนะ อ่านหนังสือมา
ระวังเลยคมเลย
จังหวัดสระแก้วก็เราได้สอนหนังสือมาแต่เราเป็นคนที่ว่า ใจที่ดี เที่ยง
แล้ว
เวลาเลิกมัน
อาจารย์น้ำมนต์ท่าน น้ำมนต์ครับ
เที่ยงนี่ก็เจ็ดสาม 7 2 14 7 7 2 14โคคัตวัต เลขสองเป็นตั้งเลขสองเป็นตั้งเลข 8 9 12 โคโค พวกใจ เขาจะข้าว เกิดบ่ายโมงถ้าแม่นสิได้ยกเนี่ยสิยกได้ประมาณเที่ยง3:39 นาทีสิยกได้ เที่ยง39บ่เกิน บ่ เดี๋ยวหนังต้องรอกันมือใหม่เลย มันเป็นที่นาเลิกเลยหมดเลยนะ
อายุขึ้นมาเลย
โยมขึ้นไปเจิมโยมขึ้นไป จิต
แผ่นทองเป็นที่
ไปก่อนจ้ะไปไป ไปด้วย เอาไปนั่ง
ไปเลย
เอานั่งข้างล่างแม่
อาจารย์ข้างล่างได้ไหม อาจารย์ อาจารย์ครับข้างล่างเนาะ ติดทางล่าง ติดตรงนี้ก็ได้นี่ ได้
หลังจากที่ หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูปและก็คณะสงฆ์ ได้เมตตาในการนำท่าน ประธานและก็ท่านจก ได้ร่วมประกอบพิธีในการ เจิมฉัตรทองและช่อฟ้าเสร็จสิ้นแล้ว ญาติโยมจะร่วมบูชา ถือว่าเป็นผ้ามงคลเนาะ ผ้าขาวม้าทางด้านกองอำนวยการก็ยังคงทำได้อยู่นะท่านใดที่จะร่วมบุญในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นบุญพระป่าลอยฟ้า
มีแล้วค่ะ
ผ้ามงคลคล้องที่ช่อฟ้า ก็ยังคงร่วมบุญได้นะยังไม่ได้ปิดให้ญาติโยมเรา จนกว่านู่นแหละนะครับก่อนถึงพิธีการ ถ้าได้รับการประสานงานว่า เจ้าหน้าที่ทางรถเครนนะได้ เคลื่อนตัวใกล้ถึงวัดเราก็จะได้ไหว้พระรับศีลโดยพร้อมเพรียงกัน ในช่วงนั้นก็คงที่จะได้ปิดในช่วงของการทำบุญเพราะว่าเราจะได้เตรียมความพร้อม
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ในส่วนของการประกอบพิธียกช่อฟ้า และก็ฉัตรทองขึ้นด้านบนอุโบสถ เจ้าหน้าที่กลองของระฆังคงพร้อมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ รอรับสัญญาณนะครับรอรับสัญญาณ ย่ำหรือตีไปเรื่อยๆนะจนกว่าพระสงฆ์จะเจริญชัยมงคลคาถาจบลง ก็ให้ คุณพ่อแล้วกันเนาะเป็นสุภาพบุรุษนะจะได้มีความ แข็งแรงนะในช่วงที่ ลั่น ได้ไปจำจุดรอในช่วงนี้ได้เลย ส่วนเจ้าหน้าที่แม่ครัวถือว่าเป็นฝ่ายสำคัญอีกฝ่ายหนึ่ง ช่วงประกอบพิธีก็เตรียมได้เลยนะครับเตรียมภัตตาหาร ที่รับรองทางด้านโน้นได้เลยหรือหากว่าเตรียมเรียบร้อยแล้วก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณ สื่อถือว่าเป็นส่วนฝ่ายอีกส่วนหนึ่ง ที่ดูแลภัตตาหารของพระสงฆ์และก็ญาติโยมเราที่เดินทางมาร่วมพิธี วันนี้ถือว่าการประกอบพิธีในส่วนต่างๆจะเกิดความคุณแบบ ได้ ไม่ 100% ถ้าคงไม่ได้รับความอนุเคราะห์ ได้รับความกรุณาไม่ว่าจะเป็นในส่วน คณะสงฆ์และก็คณะกรรมการ ของทางวัด และก็ท่านผู้นำชุมชนตลอดถึงเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะนับตั้งแต่ทางเข้ามานะฝ่ายจราจร ฝ่ายสถานที่ฝ่ายให้การต้อนรับฝ่ายกองอำนวยการ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ ได้เวลา ก็คงที่จะเรียนรายนามให้ท่านได้รับทราบแต่ก็คงที่จะนำเรียนรายนามได้ไม่ครบ วันนี้ถือว่าเราในนามชาวพุทธ
นี่ยังนะยัง รออยู่
ชาวตำบลหนองไฮ
รออยู่ รออยู่มา
ชาว อำเภออุทุมพรพิสัย
ถึงไหมล่ะเอาเลย
และที่สำคัญในนามชาววัดป่าพุทธยาน เราได้ ร่วมบุญ
ได้ขึ้นไหม
อันสำคัญ โดยพร้อมเพรียงกัน หลังจากที่ ท่านประธานและก็ท่านเจ้าภาพทุกท่านได้ประกอบพิธีเจิมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ปิดแผ่นเงินแผ่นทองหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านได้กลับนั่งยังเก้าอี้รับรองที่เดิม นะครับวันนี้เราได้รับความกรุณา จากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน นะครับที่เดินทางมาร่วมพิธีในเช้านี้ด้วยร่วมบุญกับทางเจ้าภาพหลักทั้งต่างประเทศและก็ในส่วนของ จังหวัดเรา
ปกติต้องเกณฑ์50แต่50หายาก
วันนี้ทราบว่ามีนางเนาะ